ยินดีกับทางน้องเพลงพิมพ์ลดาด้วยค่ะล่าสุดนะคะถอยรถใหม่ด้วยราคาเงินสดเลยทีเดียวค่ะ ครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นรถคันแรกนะคะที่ซื้อเงินสดแล้วก็ชิ้นใหญ่มากๆค่ะ เพราะว่าเป็นรถตู้สีดำเลยเนาะสวยมากๆเลยอ่าสวยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม โดยที่ทางน้องเพลงนะคะถอยรถใหม่เนี่ยในวันเกิดของตัวเองด้วยนะคะหลายๆเพจหลายๆสื่อนะคะก็ออกมาพูดถึงเยอะมากๆ แล้วก็ต่างแสดงความยินดีกับทางน้องเพลงเนาะบอกว่าถอยรถรับวันเกิดค่ะเพลงพิมพ์ลดาให้รางวัลตัวเองนะคะแฟนเพลงร่วมแสดงความยินดีเป็นอย่างมากเนาะเพลงพิมพ์ลดานะคะศิลปินหมอลำสาวคนเก่งนะคะควักเงินสดถอยรถคันใหม่เป็นเจ้าของเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองสะท้อนถึงความมุ่งมั่นอดออมและมีวินัยในการเก็บออมอย่างน่าชื่นชมค่ะน้องเพลงนะคะโพสต์ผ่านสื่อโซเชียลนะคะว่าของขวัญวันเกิดให้ตัวเองปีนี้ซื้อรถเงินสดค่ะหนูทำได้แล้วดีใจแทบน้ำตาไหลเลยทีเดียวนะคะเจ้าตัวนะคะเผยว่ารถคันนี้เป็นหนึ่งในความฝันที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่เริ่มทำงานในวงการหมอลำวันนี้สามารถทำได้สำเร็จและอ่าและเพราะว่าได้รับแรงสนับสนุนจากแฟนเพลงทุกคนนะคะบรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและคำอวยพรจากคนรอบข้างค่ะเรียกได้ว่าเป็นของขวัญวันเกิดที่ทั้งภาคภูมิใจและมีคุณค่าทางใจมากที่สุดเนาะเพลงพิมพ์ลดาเนี่ยถือว่าดีใจมากๆเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือขอแสดงความยินดีกับทางน้องเพลงอีกรอบด้วยก็แล้วกันนะคะเป็นรถคันแรกเนี่ยที่น้องภูมิใจมากที่สุดเพราะว่าเป็นรถที่น้องเนี่ยพยายามที่จะซื้อมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มเข้าวงการหมอลำใหม่ๆนะคะคือน้องเนี่ยตั้งใจเนาะเพราะว่าด้วยความที่ตัวเองเดินทางตลอดนะคะก็เลยอยากได้รถคันนี้เป็นอย่างมากนะคะเป็นรถตู้การสะดวกเดินทางก็จะดีขึ้นสบายพึ่งอ่าดีขึ้นสบายขึ้นนะคะการหลับการนอนนะคะก็ดีขึ้นเพราะว่าน้องเดินทางนะคะมันก็จะมีการนอนระหว่างเดินทางเนาะคุณผู้ชมเพราะว่าทำงานมาเหนื่อยๆบางทีก็ถึงเช้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราไม่ได้พักเลยอย่างเงี้ยค่ะพอได้รถตู้มานะคะการพักผ่อนเนี่ยมันก็จะดีขึ้นหน่อยนะคะก็ถือว่าดีใจกับน้องเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นยังไงนะคะถ้าเรามีเงินพอที่จะซื้อเงินสดได้คือเราเก่งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นรถยี่ห้ออะไรก็ตามแต่นะคะถึงแม้มันจะไม่ใช่ป้ายแดงก็ตามนะคะแต่ถ้าเราสามารถซื้อเงินสดได้มันก็เป็นจำนวนไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันนะคะเพราะว่ารถรุ่นยี่ห้อนี้นะคะมันก็ไม่ใช่ถูกๆเนาะคุณผู้ชมเนาะโอ้โหเป็นคันที่แบบหรูมากๆนะคะสำหรับน้องเพลงพิมพ์ลดาถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดที่ล้ำค่ามากๆในปีนี้นะคะคุณผู้ชมคะความสำเร็จที่เรียกได้ว่าไม่ได้มาง่ายๆเลยทีเดียวค่ะต่างคนนะคะก็ต่างพยายามที่จะไขว่คว้าเพื่อจะให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็มีอย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละค่ะน้องเพลงนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่พยายามทำตามความฝันของตัวเองแล้วก็พยายามที่จะมีทุกอย่างด้วยมือของตัวเองเพราะว่าอะไรคะคุณผู้ชม การที่ครอบครัวน้องนะคะได้มาจนถึงจุดๆนี้มันยากอยู่เหมือนกันแต่ก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะกว่าน้องจะมีทุกอย่างกว่าน้องจะมีบ้านมีรถปลดหนี้ให้ครอบครัวนะคะแต่ก่อนครอบครัวก็แทบจะไม่มีอะไรเลยเหมือนกันนะคะไม่มีเงินแม้กระทั่งจะให้น้องไปเรียนหนังสือนะคะน้องก็เลยเลือกที่จะมาทำงานหาเงินเองดีกว่าแล้วใครจะไปคิดนะคะว่าวันหนึ่งเราจะประสบความสำเร็จแฟนคลับชาวเน็ตแม่ยกจะให้การตอบรับดีขนาดนี้ใครจะคิดว่าเราจะมี เอฟ ซี จริงไหมคะวันนี้น้องก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วในวงแพรวพราวแสงทองค่ะใครที่ชอบดราม่าชอบดูถูกตำหนินะคะคือน้องก็เก็บทุกอย่างไปพิจารณาเลยค่ะแล้วก็แก้ไขปรับปรุงแต่ว่าวันนี้น้องก็สามารถมีทุกอย่างได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะอันนี้คือความสามารถอีกอย่างหนึ่งของน้องถึงแม้น้องจะเจอดราม่าบ่อยครั้งในเรื่องการร้องเพลงแต่บางคนก็ยังรักแล้วก็ support น้องอยู่นั่นเองค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเกลียดกันไปหมดเนาะคนเราเนี่ยก็มีทั้งรักแล้วก็มีทั้งเกลียดกันทั้งนั้นแหละค่ะแต่วันนี้น้องประสบความสำเร็จก็ควรที่จะยินดีกับน้องเพราะล่าสุดนะคะก็ปิดหนี้ให้ทางครอบครัวได้เนาะวันนี้นะคะก็ซื้อของขวัญให้ตัวเองก็เป็นรถตู้สุดหรูนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าอ่ะน้องเก่งมากๆเลยทีเดียวนะคะถึงแม้จะถึงแม้บางคนจะบอกว่าเออแค่นี้เองนู่นนั่นนี่แต่เชื่อเลยค่ะว่ากว่าเราจะหาได้ขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะแล้วก็มันเป็นความภูมิใจมากๆสำหรับเด็กคนหนึ่งนะคะที่จะทำได้ขนาดนี้นะคะบางคนเนี่ยหาเท่าไหร่ก็ไม่สามารถซื้อรถคันนี้ได้ด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าดูถูกกันเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะคนเรานะคะมีจังหวะนะคะแล้วก็มีความเก่งความด้อยนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่ว่าใครจะดีไปหมดแล้วใครจะแย่ไปหมดอย่างน้องเพลงเนี่ยค่ะอะไรที่น้องปรับปรุงได้น้องก็ปรับปรุงนะคะพยายามที่จะรับข้อตำหนิติเตียนทุกๆอย่างเนาะคุณผู้ชมเนาะถึงแม้น้องจะมีดราม่าเยอะนะคะแต่ยังไงก็ตามแต่นะคะคุณผู้ชมค่ะน้องก็พยายามฝึกฝนแล้วก็ฝ่าฟันดราม่าไปให้ได้ค่ะไม่ว่าน้องจะเจอเรื่องร้ายๆแค่ไหนก็ตามยังมีครอบครัวแล้วก็บ้านแพรวพราวแสงทองนี่แหละค่ะที่อยู่เคียงข้างน้องเสมอเนาะคุณผู้ชมเนาะนี่นะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งแล้วค่ะได้พูดถึงเรื่องความสำเร็จของน้องเพลงนี่บ่อยมากๆนะคะบางคนอาจจะเอะใจเอ้ยน้องเพลงดราม่าเยอะขนาดนี้ก็สามารถประสบความสำเร็จได้หรอใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปจมปักอยู่กับเรื่องแค่นั้นนะคะแต่ถ้าเราพยายามที่จะ ฝึกฝนนะคะแล้วก็พยายามทำให้มันดีนะคะทุกอย่างมันก็จะดีเองนะคะตอนนี้เนี่ยน้องก็สร้างอะไรหลายๆอย่างให้กับครอบครัวไว้เยอะมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการส่งน้องสาวเรียนหนังสือเนาะการทำบ้านสร้างบ้านให้ครอบครัวปิดหนี้ปิดสินให้ครอบครัวเนี่ย ล่าสุดนี้นะคะก็สามารถมอบรถตู้คันใหญ่ให้ตัวเองในวันเกิดแล้วนะคะถือว่าสุดยอดมากๆในฤดูกาลต่อไปนะคะก็คงจะไม่ได้ยุ่งยากลำบากแล้วเนาะการหลับนอนก็สบายมากยิ่งขึ้นค่ะคุณผู้ชมค่ะในการเดินทางก็สะดวกมากยิ่งขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นเดินทางใกล้ไกลแค่ไหนนะคะก็ไม่มีอุปสรรคแล้วค่ะถือว่าเป็นรางวัลของตัวเองที่สมควรได้รับเป็นอย่างมากนะคะถึงแม้ใครจะบอกว่าสิ้นเปลียงนู่นนั่นนี่นะคะแน่นอนค่ะว่า เขาไม่ได้มาใช้ชีวิตเหมือนเราเขาไม่มีทางรู้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องเล็กๆน้อยๆน้องเพลงเขาก็ไม่อาจจะใส่ใจได้หรอกนะคะเพราะว่าเขาก็เจอดราม่ามาทั้งชีวิตแล้วค่ะคุณผู้ชมคะเรียกว่าเป็นเพลงพิมพ์ลดาลูกสาวของแม่แพรวพราวแสงทองเนาะคุณผู้ชมเนาะต้องเจอดราม่าอยู่แล้วนะคะบางคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าเอ้ยทำไมไม่ถอยป้ายแดงไปเลยนะคะแค่น้องนะคะมีตังซื้อเงินสดขนาดนี้นะคะไม่จำเป็นต้องป้ายแดงหรอกค่ะมือสองก็คุณภาพดีเหมือนกันนะคะรถตู้มือสองก็ไม่ใช่ราคาถูกๆเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าสภาพดีๆหน่อยเนาะอันนี้น้องสามารถซื้อเงินสดได้ไม่เป็นหนี้เนี่ยถือว่าเก่งมากๆแล้วค่ะก็แค่ มีการเดินทางอย่างสะดวกขึ้นนะคะสะดวกสบายในการพักผ่อนขึ้นก็ดีมากๆแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะอย่าไปว่าอย่าไปตำหนิใครเลยนะคะเราก็อ่ะ support กันไปถ้าไม่ชอบเราก็แค่เลื่อนผ่านแค่นั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องไปตำหนิติเตียนหรอกเนาะเพราะน้องก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วแค่ระดับวัยนี้เรายังไม่ทำไม่ได้เท่าน้องเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะถึงแม้น้องจะเจอแบบอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายแต่น้องก็สามารถทำมันได้นะคะสร้างบ้านนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะคุณผู้ชมค่ะปลดหนี้ก็หลักแสนอยู่เหมือนกันนะคะซื้อรถอีกนะคะคุณผู้ชมค่ะคิดว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะหาได้ขนาดนี้ไหมอันนี้แค่เด็กน้อยนะคะคุณผู้ชมค่ะอายุยังไม่เยอะด้วยซ้ำนะแต่ว่าสามารถสร้างทุกอย่างได้ด้วยมือของตัวเองได้เก่งมากๆแล้วค่ะขอชื่นชมเลยนะคะก็ยินดีกับทางน้องเพลงอีกครั้งเนาะแล้วก็ ปีนี้นะคะถือว่าเป็นปีที่มีความสุขมากๆสำหรับวันเกิดของน้องเพลงนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ขอให้สุขสมหวังทุกๆปีแล้วกันนะคะในวันที่น้องเนี่ยได้รับรถคันใหม่เนี่ยก็จะมีการแสดงคอนเสิร์ตเนาะหรือว่า ทางน้องเพลงเนี่ยค่ะก็จัดรถแห่นะคะเพื่อมาฉลองด้วยนะคะสำหรับวันเกิดของตัวเองเนี่ยค่ะคุณผู้ชมขาครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะคะทั้งออกรถใหม่แล้วก็วันเกิดของตัวเองนะคะครั้งหนึ่งจะมีแบบนี้ใช่ว่าทุกคนจะทำได้เนาะเราก็ต้องแสดงความยินดีกับทางน้องเพลงค่ะเก่งขึ้นอีกปีแล้วนะคะยินดีด้วยมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนอันนี้คือจากใจเลยนะคะยินดีกับน้องเพลงเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะแล้วก็แฟนคลับหลายๆคนก็แสดงความยินดีกับน้องเพลงเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะไม่คิดว่าน้องจะได้ไม่คิดว่าน้องจะเก่งขนาดนี้เนาะคุณผู้ชมเนาะไอเราก็คิดอยู่เหมือนกันถ้าเราอยู่ในวัยเท่าน้องเพลงอ่ะเรายังไม่เก่งเท่าน้องเลยนะคะไม่มีความสามารถเลยจริงๆนะคะแต่ถือว่าครั้งนี้นะคะยังไงก็ต้องชื่นชมค่ะคุณผู้ชมค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ทางน้องเพลงด้วยกันแล้วกันค่ะส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบกันเลยค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ